สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเรื่องเล่าเขย่าขวัญ ตอนรักเธอไม่คลาย พี่แพรเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมาก เธอไม่ได้เป็นพี่สาวของฉันหรอก แต่เป็นแฟนของพี่วุฒิ พี่ชายสุดเหี่ยวของฉันต่างหาก พี่วุฒิรูปหล่อ สูงโปร่ง หน้าตาคมคายออกแนวแบดบอย เขาเล่นดนตรีเก่งมาก ทั้งกีตาร์ กลอง และร้องเพลง อายุ 25 เพิ่งเรียนจบแต่ยังไม่เป็นโลเป็นพายอะไรสักอย่าง ดีแต่ว่าพ่อแม่มีเงินเลยตามใจ พี่วุฒิมีรถขับ หาเงินเองได้บ้างจากการเล่นดนตรีตามผับ แต่ก็ไม่เป็นหลักแหล่ง ส่วนมากจึงต้องขอตังค์แม่ใช้ พี่แพรกับพี่วุฒิรู้จักเพราะเธอเป็นเพื่อนของเพื่อนพี่วุฒิ เธอเพิ่งเรียนจบเหมือนกัน อายุน้อยกว่าพี่วุฒิ2 ปี ทั้งคู่เกิดวันเดียวกัน แต่คนละปีเท่านั้น ดูๆเธอไม่น่าเป็นแฟนพี่วุฒิได้เลย เพราะเรียบร้อย เอาการเอางาน ขยันมาก ชอบดนตรี ร้องเพลงไพเราะน่าฟัง เมื่อเรียนจบก็ทำงาน บริษัทใกล้บ้าน แต่ไกลจากบ้านเรามาก เราอยู่ลาดพร้าว ส่วนเธออยู่บางแคนู่น แต่เมื่อรักกับพี่วุฒิ พี่วุฒิก็อุตส่าห์รับส่งเธอถึงบ้าน เขาว่าเป็นห่วง ไม่อยากให้เธอซ้อนมอเตอร์ไซค์บึ่งไปตามถนนใหญ่ และเข้าซอยเปลี่ยวไปอีกตั้งไกล ฉันกับพ่อแม่เกือบจะแน่ใจอยู่แล้วว่า จะได้พี่แพรมาเป็นพี่สะใภ้ที่น่ารัก แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็โกรธกัน พี่วุฒิไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร บ่นแต่ว่ารำคาญ เพราะพี่แพรขี้หึงและชอบทำตัวเหมือนแม่ คือคอยห้ามเขาสูบบุหรี่ ดื่มเหล้า และบ่นว่าตลอด ถ้าพี่วุฒิคบเพื่อนที่เธอเห็นว่าไม่ดี ฟังแล้วจะจี๊ดเลย พี่แพรเตือนน่ะถูกต้องแล้ว เธอพยายามให้พี่วุฒิออกห่างจากสิ่งแวดล้อม จากสิ่งเลวๆทั้งหลาย แต่ดูสิ พี่ชายมันไม่รักดีซะงั้น เวลาผ่านไปหลายเดือน พี่วุฒิไม่มีท่าทีจะกลับไปคืนดีกับพี่แพรเลย มิหนำซ้ำยังคบกับผู้หญิงใหม่อีกหลายคน ดูท่าพี่ชายฉันจะเละเทะกว่าเก่า ฉันคิดถึงพี่แพรจัง พี่แพรโทรหาฉันบ่อยๆบอกว่าคิดถึงฉันมาก สำหรับพี่วุฒินั้น ถึงจะคุยกันได้ ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว วันหนึ่ง ฉันทำความสะอาดบ้าน และพบจดหมายรูปตุ๊กตาหวานแหววถูกทิ้งขว้างอยู่ใต้โซฟา มันเป็นจดหมายที่พี่แพรเขียนมาง้อพี่วุฒิอย่างน่าสงสาร เธอรำพันว่า ขีดที่ปฏิทินทุกวันว่า วันนี้พี่วุฒิเกิดเธอ วันนี้พี่วุฒิคุยโทรศัพท์กับเธอแต่ยังไม่หายโกรธ อีกวันก็จดว่า พี่วุฒิคงให้อภัยแล้วแต่ไม่เหมือนเดิม เธอขอร้องให้พี่วุฒิกลับมาหาเธอ รักกันอย่างเช่นวันที่ผ่านมา พี่ชายหัวดื้อของฉันใจร้ายมากๆฉันถามเขาว่า รู้ไหมว่าพี่แพรเจ็บปวดแค่ไหน เขาก็หัวเราะว่าฉันยังเด็กไม่รู้เรื่องหรอก เขาสิไม่รู้อะไร หักอกคนอื่นแต่ตัวเองไม่เคยอกหัก แล้ววันหนึ่งเราก็ได้รับข่าวร้าย พี่แพรเสียชีวิตแล้ว ด้วยอุบัติเหตุรถบรรทุกชนมอเตอร์ไซค์ที่เธอซ้อนท้ายกลับจากที่ทำงาน ฉันร้องไห้ สงสารเธอใจแทบขาด ถ้ายังเป็นแฟนพี่วุฒิเธอคงไม่ตายอย่างนี้ ฉันขอให้พี่วุฒิพาฉันกับแม่ไปงานศพเธอ มันรวดเร็วเกินไปจริงๆเมื่อมาคิดว่า ต่อจากนี้ ฉันจะไม่ได้เจอหน้าหรือพูดคุยกับพี่สาวที่แสนดีคนนี้อีกแล้ว งานศพพี่แพรบรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศก เธอจากไปอย่างกระทันหัน อีกทั้งพ่อแม่เธอมีลูกสาวคนเดียว เป็นลูกสาวที่ดี หวังไว้ว่าจะให้เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ยามแก่เฒ่า แต่ก็ไม่มีวันนั้นอีกแล้ว รูปหน้าศพของพี่แพรสวย หวาน แต่ในตาเธอกลับดูเศร้าเหลือเกิน พี่วุฒิดูซึมๆไป เขานั่งอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆและมีทีท่าว่าเสียเพื่อนคนหนึ่งไป ไม่ใช่สูญเสียคนรัก พี่วุฒิไม่เหลือใจให้พี่แพรแล้วจริงๆน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ตลอดทางที่กลับบ้าน ไม่ว่าจะหมุนวิทยุไปคลื่นไหน ก็จะเจอแต่เพลงผู้หญิงที่บอกเล่าถึงความเศร้าโศก เสียใจ ตามง้อคนที่เธอรัก หรือไม่ก็ตัดพ้ออย่างน้อยใจ ฉันกับแม่มองหน้ากัน ขนาดพี่วุฒิปิดวิทยุ เปิดเทปก็ยังมีแต่เพลงพวกนี้ อีก 3-4 วันต่อมา เขาบอกว่าพี่แพรมาหา ทั้งเข้าฝัน ทั้งมานั่งริมเตียง แต่เขาไม่กลัว บอกให้เธอไปสู่สุคติ วันเผาพี่แพร เราไปร่วมงานด้วย คืนนั้นหมาหอนทั้งคืน บรรยากาศรอบๆบ้านมืดมัวและวังเวง ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น ดังแว่วมาตามลมเป็นระยะ แม่ก็บอกว่า ได้ยินเหมือนกัน ตอนแรกฉันไม่กล้าอยู่คนเดียว แม้แต่จะมองไปที่หน้าต่างหรือประตู ฉันก็ไม่กล้า เพราะกลัวจะเห็นพี่แพรยืนอยู่ตรงนั้น ฉันรู้ว่าวิญญาณเธอยังไม่สงบ เธอยังคงโศกเศร้าเสียใจ ร้องไห้ถึงความรักที่เธอสูญเสียไป ฉันสงสารจับใจ ไม่รู้จะทำยังไง ให้เธอหมดห่วง และเชื่อเหลือเกินว่า เธอยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆพี่วุฒิไม่ยอมไปไหน ในที่สุดฉันก็สวดมนต์และนั่งสมาธิ อธิษฐานจิตถึงเธอ บอกเธอว่าฉันจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอให้พี่วุฒิตอนที่รักกัน ทั้งการ์ด ทั้งจดหมาย ผ้าพันคอที่เธอถัก knitting เสื้อที่เธอซื้อ ฉันจะเก็บใส่กล่องอย่างดี และวันหนึ่ง เมื่อพี่วุฒิมีวุฒิภาวะกว่านี้ เขาจะได้เห็นสิ่งของพวกนี้ทุกอย่าง และรูปถ่ายทุกใบ เขาจะได้หวนนึกถึงพี่แพร และรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายสูญเสีย ฉันขอให้พี่แพรไปสู่สุคติ สักวันหนึ่ง ฉันจะดึงเอาความรักที่พี่วุฒิทิ้งไปนั้นกลับมาให้พี่แพรให้จงได้ ฉันสัญญา